วุ่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ฮังการีกำลังว้าวุ่นวุ่นวายพี่น้อง เรื่องของเรื่องมีว่ามีคนเข้าไปขโมยอะไหล่เครื่องบิน MiG ยี่สิบเก้าของเขาหายไป ทั้งหมดประมาณแปดลำคือเฉพาะอะไหล่ชิ้นส่วนสำคัญสำคัญนะ ทางการฮังการีได้เริ่มการสืบสวนสอบสวนการหายไปของชิ้นส่วนสำคัญเครื่องบิน MiG ยี่สิบเก้าจำนวนแปดลำและ เชื่อว่าชิ้นส่วนเหล่านั้นอาจตกไปอยู่ในมือของยูเครนหรือไม่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะพี่ว่ามันอยู่ในมือของยูเครนหรือไม่หรืออาจจะอยู่ในหรืออาจจะอยู่ในมือของรัสเซียแหล่งข่าวเปิดเผยว่าทางการฮังการีแจ้งว่าชิ้นส่วนที่ หายไปจากเครื่องบินประกอบด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ควบคุมตำแหน่งระบบอาวุธภายในเครื่องทางการของฮังการีแจ้งว่าเจอบุคคลไม่ทราบชื่อตัดผ่านรั้วรอบขอบชิดของสนามบินขับรถเข้าไปในฐานทัพสามารถเข้าถึงเครื่องบินได้คาดว่ามีเครื่องบิน MiG ยี่สิบเก้าสมัยโซเวียตยี่สิบลำซึ่งเคยประจำการในกองทัพอากาศฮังการี ประจำการอยู่ที่สนามบินนี้ มีรายงานว่าชิ้นส่วนที่หายไปอาจตกไปอยู่ในมือยูเครนหรือไม่ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล ที่บอกว่าจะไม่ส่งอาวุธให้ยูเครนเสียใจด้วยนะพี่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันไปอยู่ในมือของใคร พี่ทำไมไม่ลองโทรศัพท์ไปถามนายปูตินดู ลองสอบถามเช็คดูสิว่าที่รัสเซียมีใครทราบอะไหล่เครื่องบิน MiG ยี่สิบเก้าของฮังการีหรือไม่ใช่ไหมอย่าเพิ่งไปใส่ร้ายป้ายสียูเครนบางทีคนในกองทัพนั่นแหละแอบเอาไปขายให้รัสเซียหรือไม่ก็ อาจจะแอบเอาไปขายให้ประเทศที่สามซึ่งขณะนี้ทางการฮังการีกำลังสืบสวนสอบสวนอย่างหนักเนี่ยมีคนเข้าไปในกองทัพอากาศนะตัดรั้วลวดหนามเข้าไปผ่านรั้วลวดหนามเข้าไปถึงในสนามบินนะมันขับรถเข้าไปนะจะเป็นใครอ่ะถ้าไม่ใช่ทหารใช่ไหมอันนี้เราก็ไม่รู้เราได้แต่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ว่าชาวบ้านธรรมดาตาสีตาสานายมานายมีไม่สามารถเข้าไปในกองทัพได้คนที่เข้าไปในกองทัพได้ ต้องเป็นทหารเท่านั้นใช่ไหมหรือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสนามบินเท่านั้นก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศฮังการี ซึ่งนายกรัฐมนตรีของฮังการีนี่วิกเตอร์โอร์บานนี่แกไม่ได้สนับสนุนยูเครนนะแกสนับสนุนรัสเซียก็ปล่อยแกไปเถอะปล่อยแกไปเถอะแกจะทำอะไรก็เรื่องของแก เพราะแกทำตัวแบบนี้ไง แกถึงได้ขนานนามว่านกสองหัวถ้าแกไม่ทำแบบนี้แกจะไม่ได้แกจะไม่ได้ขนานนามว่านกสองหัวนะผมชอบมากเลยข่าวนี้ผมนั่งขำฮังการีโอ้มีความสุขมากๆเลยวันนี้นะมีความสุขมาก อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกวันทุกวันโชคดีนะพี่ขอให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผมจะภูมิใจมากถ้ามันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันคลิปนี้สวัสดีครับ